คอยาวอ่ะ
ยีราฟคอยาวเหรอ
คอยาว
เหรอ
คอยาวใหญ่ๆ
เหรอ
คอยาว
เหรอ
คอยาว ยา
โอ้ ยีราฟ ถ่ายรูป
นี่ไง
ถ่ายยีราฟด้วยเนาะ
ถ่ายยีราฟด้วย ถ่ายยีราฟ
ค่ะ Coj ob puas pais ib plag coj mus, ua tso hlo pais mas, kuv tsis muaj xwb. Ib plag pais yuav thuv qhia yam ib sim koj lug. เอาไว้ไม่ต้องกินนะ พ่อเอาไปแปรงลิ้นเลย เอาไม้แปรงฟันของไอ้น้องเอาไปแปรงลิ้นพ่อ กินแล้ว
เดี๋ยวพ่อบอกแม่ครู พ่อไปโรงเรียนนี่พ่อบอกว่าแม่ครู
เออ เดี๋ยวบอกด้วยนะ บอกว่าให้ช่วยดูด้วย
ถ้ากินผ้าห่มนี่เอา
ไปแปรงลิ้น
แปรงลิ้น เอาแปรงฟันของน้อง แปรงปาก ไป ไปทำความสะอาดเท้า เอาไปกินก่อน เร็วๆ เร็วๆ
ไป เชิญ
เชิญ
เอาผ้าห่มไปด้วยไป เดี๋ยวแม่ช่วยถือนมให้ โอ้ ไปโรงเรียนแล้ว Go to school แล้ว Go to school แล้ว Bye bye.
อะไรอยู่ข้างใน
Say go to school แล้ว <laughs> นั่งลงเลยเหรอ เหรอ พ่อจะไปทำงานเลยเหรอ Phom mob no yog รองเท้านักเรียนฮะ Li lawm ib sim koj luag mas luag ua mas รองเท้า kom a. Koj saib พ่อล้างรองเท้าอ่ะ ดูสิ โอ้ ทำไมเป็นอย่างนั้นน่ะ
ทำไมพ่อล้างรองเท้าของ
ระวังนะ ระวังนะ ดูสิ ทำไมเป็นฟองๆ อย่างนั้นน่ะ โอ้
รักถูสิ
โอ้
เดี๋ยวพ่อเช็ดออกไง
พ่อเช็ดออกเลยเหรอ
พ่อเก่ง
พ่อเก่ง
พ่อเก่งมากเลยวันนี้
โอ้ วันนี้พ่อเก่งมากเลย
พ่อเก่ง พ่อเก่งมาก
สะอาดแล้วเห็นไหม
Koj pom li kom mas.
สะอาดแล้ว
Koj saib, koj saib พ่อถูๆ นั่นน่ะ ฟองเยอะแยะเลย
ฟองเยอะแยะ <laughs>
30 npam xwb puab lub.
Koj kuj yuav ob khuam lug tej thaum laib laab cov na phaj ka ma yim hauv tsheb.
ทำไมพ่อว่าแปลกๆ อ่ะ
เอาใส่รองเท้าสิลูก
Ua rau xaiv.
แปลกๆ อ่ะ ทำไมมันเป็นแปลกๆ ทำไมเป็นแปลกๆ ทำไมเป็นแปลกๆ วะ ทำไมเป็นแปลกๆ ทำไมเป็นแปลกๆ
เท้าสะอาดมากแล้ว รองเท้าสะอาดมาก
เท้าสะอาดมาก เอาจานนี้ไปด้วยนะ
เอาไป เดี๋ยวเอาไป ร้องไห้ ไป บ๊ายบายแม่ด้วย
มาสนอมา Muab lug phoj tso
ไม่ใส่หรอก อันนั้นพ่อไม่ใส่หรอก
ไปนั่ง ไปขึ้นนั่งก่อน โอ้ย ชนหัวแน่
บ๊ายบาย
บ๊ายบายแม่
บ๊ายบาย Khau twg? Hnub no nws xais rong thau nab lias no. Koj tsis muab Pampers rau xais. Pampers no twb muaj ob dlaim. Thoom. Tsis lij los xeeb hos. ขอแบบไม่สกปรกก็พอ
พ่อแม่ลูกเส้นนี่ขี้เกียจเนาะ
ไม่ขี้เกียจหรอก ขอแค่ซักสะอาดก็พอเนาะ เอายาให้กินยังเนี่ย
กินแล้ว
เอ๊ะ ทำไมเป็นอย่าง พ่อ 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 Lug lug tuav ib plag nws tub nws lub es hov. Tuav nws lub tsho. เอาน้ำร้อนไหมลูก เดี๋ยวแม่ค่อยเช็ด ไม่ต้องดื่มน้ำเย็นนะลูก เดี๋ยวแม่ไปเอาน้ำอุ่นๆ ให้กิน ไม่เป็นไรอะลูก เดี๋ยวแม่ไปเอาน้ำอุ่นให้กินค่ะ ไม่เป็นไรหรอก